เร็ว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  ไอ้น้อยไอ้จอยเร็วเลี้ยงเร็ว ส่ง มองแปรกระแทกไม่ได้ยิงประตู โอเค ไปออกมาเลย บอลมากองฝั่งนี้ฝั่งนู้นไม่มีบอลแล้วมั้ง เร็วๆต้า หักมุมมา ส่งเลย แก้ไขตัวเอง แก้ไข แต่ไปแต่ไป ส่งเลยแฮม ไหลไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ต้องถือถึงโตถ้าบอลมันเอา จับรับลูกของไอเชฟแล้วก็ส่งให้ไอตุนเลย รับ แล้วส่งให้ตุน ไปเล่น มึงรับเอา ไอ้ตรง marker ตรงนั้นอ่ะจะซีดาน turn จะใส่ท่าอะไรใส่เข้าไปเลย เออ ได้โชว์ท่าตัวเอง ไหลเลย เออ ดีมาก โฟกจับบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโฟกนะดีแต่ไปยาวๆแต่ไปยาวๆ ค่อยให้มันคล่องโฟกให้มันคล่อง ส่งให้ประตูได้รับฝึกประตูไปด้วย รับให้เลย ออกเลยโชว์ ออกเลย ดี รอออกไปรับบอลข้างหน้าไปเลย รับ โอเคอย่าขี้เกียจประตูอย่าขี้เกียจก้ม เห็นว่าออกบอลไม่ละเอียดสิงโตเสียบอลนะเนี่ยเสียดูน้องด้วยน้องไม่ใช่ไอ้นี่ กัดเร็วๆกว่านี้ดิเป็นสล็อตเหรอ ไปเลยฝึกเอาแคแฮม ดีมากน้อย